สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครคนที่เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณเหลือเกินในตอนนี้ เขาเป็นใครคิดอย่างไร อยากพูดจะคุยอะไรกับคุณเคลียร์ใจกับคุณเขาอยากเคลียร์ใจกับคุณเขาเป็นใคร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร เรามาดูพลังงานตัว พลังงานเขาและพลังงานคุณ พลังงานคุณก่อน พลังงานคุณ3ใบเขา3ใบ เป็นอย่างไร ตอนนี้ดีร้ายอย่างไรชีวิตคุณและชีวิตเขา ในตอนนี้คนที่เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณเหลือเกิน ล่วงหลายใบแม่หมอไม่เอา พลังงานคุณ3ใบ เทพพฤหัสบดี คุณมากด้วยความรู้นะ เพราะวันนี้พูดถึงความเป็นครูผู้รู้ หรือคุณกำลังอยู่ในช่วงที่ศึกษาเรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม ความศึกษา ทบทวนทำความเข้าใจชีวิต ในชีวิตคุณว่าเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมาปัจจุบันอนาคตจะแก้ไขอย่างไรจะทำอย่างไรลุงไพ่บอกให้คุณนิ่งพินิจพิจารณาตึกตองไขควรด้วยใช้สติปัญญาพินิจพิจารณาไม่ว่าแล้วคุณจะพบทางออกแล้วคุณจะพบ หนทางที่ดีด้วยความดีของคุณด้วยนะคุณธรรมความดีของคุณเหมือนกวางทองอะนำพาคุณไปสู่ความสุขความสำเร็จสมหวัง พรหมวิหารธรรมที่มีอยู่ในตัวคุณ เวลาเรียนรู้ศึกษา มากด้วยความรู้ หรือการทบทวนนะศึกษานิ่งพินิจพิจารณา หาทางออกหรือพัฒนาตัวคุณให้ก้าวหน้าเรียนรู้ศึกษาชีวิต พัฒนาตัวคุณ ใบนี้ล่วงมาเองความสุขเทพสุขพบกับความสุขความสมหวังความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าห้วงแห่งความสุขความสำเร็จสมหวังเกิดขึ้นกับคุณ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ พระทักษะ ดูเหมือนไพ่บอกให้คุณทบทวนนะหรือช่วงเวลาที่คุณต้องทบทวนทำความเข้าใจชีวิตหรือมีภาระที่ต้องแบกรับหรือคุณกำลังคิดค้นหาทางออกนะพยายามสามอะ หาทางออกหรือปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้หรือตัวคุณเองนิ่งใช้เวลานิ่งพินิจพิจารณาทบทวนเรียนรู้ทำความเข้าใจ แล้วจะมีทางออกออกจากอุปสรรคพบกับความสุขความสมหวังหนึ่งที่คุณคิดคุณปรารถนา ระวังความลุ่มหลงใจตัวเองเวลามีทุกข์ก็อย่าหลงกับความทุกข์เวลามีสุขก็อย่าหลงกับความสุข ทบทวนทำความเข้าใจชีวิต เพราะใบนี้พูดถึงการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ต้องการออกจาก อุปสรรคปัญหาภาระที่แบกรับเรื่องของตัวเองและคนอื่นทุกอย่างที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ และคุณอ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือ แต่ด้วยความดีของคุณเนี่ยพรหมวิหารธรรมที่มีอยู่ในตัวคุณนำพาคุณไปสู่ความสุขความสำเร็จสมหวังไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินชีวิตความรัก ถ้าเจาะจงเรื่องความรักคุณ เพราะพลังงานของการทบทวนอะ ความหรือคุณกำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความรัก พบรัก มีความรัก ต้องการความสุขความสมหวังหรือออกจากอุปสรรคปัญหา ว่าคุณใช้เหตุและผลเหตุผลในการเลือกคนรัก ความรัก ความเหมาะสม แล้วเหมือนกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องพัฒทักษะ ความรักที่ ไม่สามารถลงเอยกับคนรักได้อย่างง่ายดายนัก ความรักที่เหมือน เราจะทำอย่างไร อีกใบ เพิ่มอีกใบ พระพรหมฤาษี อันนี้คุณก็ขุมทรัพย์แห่งสติปัญญาเป็นความรู้นะ พระพรหมฤาษีอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณ ให้คุณประสบผลสำเร็จสมหวัง เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า พบกับความสุขความดังที่คุณปรารถนาทั้งผู้ใหญ่ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณ ด้วยความดีของคุณอะย้ำซ้ำให้คุณพบกับก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จสมหวัง หรือคุณต้องการถ้าเป็นความรักนะ คุณอะเมื่อเลยวัยทำงานไปแล้ว คุณจะพบกับความรัก คนรักที่ดีที่เหมาะสม คนรักที่มีฐานะ ทัศนคติวิถีชีวิตที่สมบูรณ์แบบดูแลคุณรักคุณ รักที่มั่นคงมาให้คุณ คุณจะสมหวังนะ หรือไม่ไพ่ก็บอกว่า โดยเฉพาะความรักคุณน่ะเหมาะสมกับคนรักที่อายุที่มากกว่าคุณ หรืออายุที่แตกต่างจากคุณน่ะ หรือเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนา จะเหมาะสมหรือมีผู้ใหญ่แนะนำให้ นี่ก็ผู้ใหญ่ หรือผู้ใหญ่แนะนำ หรือผู้ใหญ่ช่วยเหลือหาทางออก หรือความรักคุณใช้เวลา แต่ตอนนี้ดูเหมือนคุณพบกับห้วงแห่งความรัก คุณจะพบรัก พบความสุขความสมหวัง มีอุปสรรคปัญหา คุณจะออกจากอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ เพียงแต่รอบคอบค่อยคิดพินิจพิจารณา ถึงแม้จะมีอุปสรรคขรุขระบ้างก็จะได้รับการช่วยเหลือ ให้พบกับความสุขความสำเร็จสมหวัง ไม่ว่าคุณจะเผชิญเรื่องงานเรื่องเงินความรักชีวิตคุณน่ะ จะพบกับความสมหวัง เพียงแต่ระวังการลุ่มหลงใจตัวเอง เรามาดูพลังงานของคนที่เขา ในหัวข้อ เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณเหลือเกินในตอนนี้ คนที่เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณ ตัวเขาเป็นอย่างไร แต่ทุกอย่างอยู่ที่คุณนะ เพราะวันนี้ทบทวนทำความเข้าใจเรียนรู้ คุณจะมองเห็นหนทางหาทางออกได้ว่าคุณจะไปในทิศทางใดจะทำอย่างไร แต่ในเรื่องความรักคุณปรารถนาความรักที่ เหมือน มีเหตุผลมีทัศนคติในที่มันเหมือนกันในการใช้ชีวิตอะ ต้องการคนรักที่มีความ เป็นผู้ใหญ่ความอบอุ่น จริงใจไม่เสแสร้งในความรัก แล้วความรักคุณใช้เวลานะ แล้วคน เวลาแล้วคุณจะคิดตัดสินใจได้ แล้วอย่างไรตัวเขา ท้าวทัตตรส ดูเขาเป็นคนที่ท้าวทัตตรสนะประสบผลสำเร็จสมหวังแบบคาดไม่ถึงเหตุการณ์ฟลุกๆดีๆเกิดขึ้นกับเขา ความคาดไม่ถึง เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า หรือตัวเขาเองมากด้วยความรู้ความสามารถ ความละเอียดทำงานที่ละเอียดซับซ้อนได้ แล้วอย่างไร พลังงานตัวเขากุมารทอง มีความสุขนะ แต่มีความเป็นเด็ก ความเป็นเด็กดื้อรั้น รักความสนุกสนานร่าเริง หน้าตาอ่อนกว่าวัย ดู หนุมานกับนางเบญจกาย ดูพลังงานถ้ามองเรื่องเงินเขานะ เพราะมีกุมารทองอะความใช้จ่ายสุขสบายอุดมสมบูรณ์ เขาต้องเผชิญกับเหมือนพลังงานการเงินใช้เงินเก่ง แต่เมื่อเขาผ่านเหมือนผ่านอุปสรรคปัญหาเรื่องเงินที่หนักหน่วงที่มากๆทำให้เขารู้เข้าใจในการใช้จ่ายเงิน เพราะเขาหาเงินเก่งใช้เงินเก่งเขาออกรวดเร็วเงิน แต่เขาไม่รู้จักเก็บออม ถ้ามีคนที่รู้ใจเขาหรือมีคนที่ เหมือนรู้จักการเก็บเงินน่ะ มาดูแลตัวเขาอะ สามารถสร้างฐานะความร่ำรวยได้อย่าง แบบคาดไม่ถึง เขามีความสามารถหาเงินเก่ง ใช้เงินเก่ง ต้องมีคนเก็บออมให้เขา แล้วพลังงานตัวเขาอะประสบผลสำเร็จเพราะท้าวทัตตรสอะ จะแบบคาดไม่ถึง ตัวเขาเองมีเหตุมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย ถึงแม้เขาจะมีชีวิตใช้ชีวิตแบบ เหมือนไม่มีฐานะดูธรรมดา เขาสามารถสร้างฐานะความร่ำรวยได้ แบบไม่ยากเย็นนักนะ เนี่ยร่ำรวยอะเพราะย้ำสามในกุมารทอง โชคลาภทรัพย์สินเงินทอง แต่เขาต้องผ่านการเรียนรู้ผ่านอุปสรรคปัญหา มาก่อน แล้วเขาถึงจะเข้าใจในการใช้จ่ายเงิน รู้จักเก็บออมเงิน หรือมีคนที่รู้จักเก็บออมเงินที่ดีมา ดูแลการเงินเขาสร้างฐานะความร่ำรวย ถ้ามองดูตัวเขาต้องการออกจากปัญหาที่รวดเร็ว แก้ไขปัญหารวดเร็ว หนุมานกับนางเบญจกายอะความรวดเร็ว เขามีความรับผิดชอบและเก่งขยัน การงานหาเงินใช้เงินเก่งไพ่ก็ย้ำซ้ำอะหาเงินเก่งใช้เงินเก่ง แล้วถ้ามองดูความรักเขา เป็นความรักที่ถ้าเขารักใครแล้วก็จะมีทุ่มเทหัวใจให้กับคนรัก ความรักด้วยความซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจอดทนรอคอยได้ และเหมือนเขานิ่งๆนะเมื่อเขามั่นใจ ว่าเขารักใครหรือเขาว่าเขารักคุณเขาจะอดทนรอคอย นะรอให้แน่ใจมั่นใจแล้วเขาจะบอกให้รู้แล้วเขาอยากเคลียร์ใจกับคุณเหลือเกินในตอนนี้ต้องการหาทางออกที่รวดเร็วเขารู้แล้วว่าเขารักคุณ นะแล้วเขารักใครแล้วทุ่มเทหัวใจให้กับคนรักรัก แล้วยากที่จะรักใครได้อีกแต่ความรักเขาจะสมหวังนะ รักที่รวดเร็วมีปัญหาแบบรวดเร็วแล้วหาทางออกที่รวดเร็วต้องรอบคอบตอนนี้ดูเขาเผชิญกับเหตุการณ์ขึ้นๆลงๆให้เขาแก้ไขอุปสรรคปัญหาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักในตอนนี้ แม่หมอจับเพิ่มอีกใบ อยากเคลียร์ใจกับคุณ คุณกับเขาเหมือนเขาจะนำรักที่มั่นคงมาให้คุณแบบคาดไม่ถึงและคาดไม่ถึงว่าเขารักคุณ รักที่อยู่ในใจไม่แสดงออก รอคอยนี่ก็นางสีดาความมั่นคง รัก แต่มองดูความรักแล้วต้องผ่านอุปสรรคมีอุปสรรคมากมายก่อนถึงจะสำเร็จสมหวัง นะ ดูเขา คิด ว่าจะทำอย่างไร พินิจพิจารณาแต่เขาจะสมหวังอะย้ำซ้ำนางสีดา และเขาอยู่คนเดียวนั่งคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายทุกข์ทรมานใจ ความรักนี้ใช้เวลาในการคบกันต้องเผชิญอุปสรรคขวางหนามมากมายกว่าจะเข้าใจกันกว่าจะสมหวังกว่าจะปรับตัวเข้าหากันได้ แต่เขาก็มีความอดทน รอคอย แต่เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณตอนนี้เขารักคุณมาก ในห้วงแห่งความรักการหาทางออกที่รวดเร็ว สมหวังสำเร็จที่รวดเร็วแต่ชีวิตเขาดูต้องเผชิญ เหตุการณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลาในชีวิตเขา นางสีดา เขาจะเข้ามาหาคุณแบบคาดไม่ถึงเหตุการณ์ฟุกๆดีๆมาให้คุณและเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับเขาแบบคาดไม่ถึง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขากับคุณหมายเลข5หมายเลข6หมายเลข8หมายเลข5หมายเลข16หมายเลข11หมายเลข25หมายเลข10หรือไม่ก็เกิดราศีกันหรือเกิดเดือนกันยายนหรือไม่ก็เกิดปีจอ หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี หรือไม่ก็เกิดปีมะแมหรือไม่ก็เกิดวันศุกร์อันนี้ก็ซ้ำหรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณเหลือเกินแล้วพลังงานตัวเขาเองเขารักคุณแต่นิ่ง คิดตึกตองใครควร เรามาดูพลังงาน เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร คนที่เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณเหลือเกิน เป็นใคร จะทำอย่างไรเนี่ยเขาต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นนำรักที่อบอุ่นมาให้คุณ คิดหวังฝันปรารถนา สร้างครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวที่สดใสสวยงามมีกันและกัน แก้ปัญหาไปด้วยกัน เขาแอบส่องแอบมองคุณนะ แฟนคลับคอยติดตามชีวิตคุณเป็นห่วงคุณอยู่ห่างๆ อยากเคลียร์ใจกับคุณเหลือเกิน ยื่นมือเข้ามาช่วยอะ หวังว่าจะมีทางออกได้ ความรักนี้สมหวัง มาช่วยเหลือคุณ ให้คุณช่วยเหลือเขา ผู้เลือกผู้ถูกเลือก อยากเคลียร์ใจกับคุณ เขาไม่ได้เลือกคุณ คนรักที่ไม่ได้เลือก คนเลือกไม่ได้รัก หรือคนที่คุณไม่ได้เลือกเขานะ หรือเขาไม่ได้เลือกคุณ เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณน่ะ เขาต้องการให้คุณเลือกเขานะตอนนี้ เริ่มต้นใหม่จบกันไปแล้ว เขาต้องการเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากเคลียร์ใจกับคุณ เขาจะเลือกคุณ คนที่เขาไม่ได้เลือกคุณ หรือคุณไม่ได้เลือกเขาน่ะ โดยเฉพาะที่เขาไม่ได้เลือกคุณน่ะ เขาเหมือนอยากเคลียร์ใจกับคุณ อยากพูด อยากบอกให้คุณรู้ว่าเขาคิดอย่างไร เขาเผชิญอะไร เกิดอะไรขึ้นกับเขา ตอนนี้เขารู้แล้วเขารักคุณ กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวังต้องผ่านอุปสรรคขวางหนามค่ะ เริ่มต้นใหม่ ต้องการมาเริ่มต้นใหม่ คุณกับเขามีเคมีต่อกัน เขาว่าคุณก็รักเขา รู้สึกดีๆต่อกัน ดูนิ่งๆ เขาก็นิ่งๆ อยากเคลียร์ใจ อยากพูด อยากคุยกับคุณ หรือไม่ เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณ มองดูแล้วถ้าไม่ใช่คนเก่า คนที่จบไปแล้ว ต้องการมาเริ่มต้นใหม่ หรือไม่ ตัวเขาเองชีวิตเขาเคยมีอุปสรรคปัญหา เขาต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นมาพบเจอกับคุณ แต่ดูนิ่งๆ เป็นได้ทั้งคนที่คุณกับเขาจบกัน แล้วก็ไม่ใช่คนที่จบไป ก็เป็นคนใหม่ แต่เขามีอดีตที่ผ่านมาจบแล้วมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่ไม่ว่าพลังงานใดนะเนี่ย มีเคมีต่อกัน คุณรู้ คุณสัมผัสได้ คนที่เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณ รู้สึกดีๆกับคุณ ตอนนี้ดูนิ่งๆ นะเดินทาง มีคนเดินทางมาหาคุณ แอบส่องแอบมองคุณอยู่ คุณกับเขาแตกต่างกัน แตกต่างที่เติมเต็ม เขาว่าคุณเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดไป แล้วเขาก็จะมาเติมเต็มสิ่งที่คุณขาดไป เติมเต็มซึ่งกันและกัน เป็นคู่กัน อยู่ด้วยกันได้ ถึงแตกต่าง เป็นคู่กันน่ะ ยื่นมือเข้ามาช่วย แล้วอยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกเขา รักเขาปกป้อง เขาต้องการที่จะปกป้องคุ้มครองคุณดูแลคุณ แล้วเขาว่าคุณเป็นคนที่ดูแลปกป้องคุ้มครองเขาได้ อยากเคลียร์ใจกับคุณ อยากพูดอยากคุยบอกให้คุณรู้ ว่าเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรมารับขวัญ มาหาคุณพูดคุยกับคุณ ดูแลคุณ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ใต้สำรับดูเศร้าๆ เสียใจ ร้องไห้ ยังหาทางออกไม่ได้ อยากเคลียร์ใจกับคุณน่ะ การให้อภัย ต้องการให้คุณให้อภัยเขา แล้วเขาต้องการคนรัก ความรัก ความเข้าใจ ให้อภัยซึ่งกันและกัน พูดคุยเข้าใจกัน เขาต้องการคนเข้าใจเขา เขาอยู่ในความเศร้า เศร้า ณ ตอนนี้ เขาจะจบอดีตที่ผ่านมา มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตที่สดใสสวยงาม ครอบครัวที่อบอุ่น เรามาดูว่า อยากเคลียร์ใจกับคุณ มาดูสิ่งที่เขาคิด ความจริงที่ซ่อนอยู่ในหัวใจเขา เรามาดูความจริง เจาะหัวใจเขา เป็นอย่างไร ความจริงที่ซ่อนอยู่ในหัวใจเขาซ่อนอะไรไว้ เขาบอกว่าเขาหายไปจากคุณ เขาบอกว่าเขาเป็นเรื่องที่รุนแรงมาก ที่ทำให้คุณที่ไปจากคุณ เพราะเขาบอกว่าเพราะตัวเขาเองเขาไม่ยอมให้ใครเข้ามาในชีวิตเขาง่ายๆ เขาเคยมีปัญหาในอดีต เขาไม่ไว้วางใจใครง่ายๆ ทำให้เขานิ่งเงียบ ตอนนี้เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณ และเขามีอดีต เป็นคนที่มีอดีตในอดีต แล้วเขาเป็นคนที่ไม่ให้ใครเข้ามาในชีวิตเขาได้ง่ายๆอ่ะ เขาคิดถึงคิด18บวกกับคุณ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้กอดคุณ เขาบอกว่าเลิกพฤติกรรมเงียบๆได้แล้วในตอนนี้ แล้วเขาว่าคุณนะนิ่งเงียบเลิกพฤติกรรมเงียบได้แล้ว เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณเหลือเกิน เขาอยากนั่งลงแล้วพูดคุยกับคุณ แล้วให้จบ หรือไม่เขาบอกตัวเขาเองอะเลิกเงียบนิ่งเงียบได้แล้ว พฤติกรรมเงียบๆได้แล้ว ทั้งคุณและเขาอะพลังงานสลับกันได้แล้วเขาว่าคุณแล้วว่าคุณและเขาอะเขาต้องการนั่งลงพูดคุยกับคุณ อยากเคลียร์ใจกับคุณ ตอนนี้เจาะหัวใจเขาอีก2ใบ เขากำลังเรียนรู้ที่จะรักตัวเองในตอนนี้ แล้วเขาก็ขอบคุณคุณให้ที่ทำให้เขารู้ใจตัวเขาเอง แล้วเขาจะกำลังนิ่งคิดหาทางออกเนี่ย รักตัวเองดูแลตัวเขาให้มีความสุขนำความรักที่ดีมาให้คุณ คุณแตกต่างจากคนอื่นๆ คนอื่นๆไม่สำคัญ ไม่มีความหมายสำหรับเขาเลย เขาต้องการคุณเท่านั้น นะว่าหัวใจเขามีแต่คุณ อยากเคลียร์ใจกับคุณ อยากพูดอยากบอกให้คุณรู้ ว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไร ใต้สำรับว่าอย่างไร เขาว่าคุณฉลาดมาก คุณทำให้เขาเข้าใจแล้ว เข้าใจหัวใจเขาแล้ว เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณ อยากบอกให้คุณรู้ว่าเขารักคุณ อยากให้คุณเลือกเขา เรามาดูว่า กามเทพจะบอกอะไรกับคุณ ชัดๆ1ใบ กามเทพช่วยบอกที ร่วงมา2ใบไม่เอา ความยากลำบาก ความอิจฉา จากคนอื่น ความยากลำบาก เหมือนกามเทพบอกว่าในความรักนี้ต้องมีอุปสรรคปัญหาความยากลำบาก นะ กว่าจะเข้าใจกัน กว่าจะสำเร็จสมหวัง แต่อุปสรรคอะเป็นสิ่งที่สำคัญทำให้เขารู้ว่าเขารักคุณ คุณรักเขา ความยากลำบากก่อน มีปัญหาก่อน นะ กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวังในความรักนี้ แต่เป็นรักที่ยิ่งใหญ่มั่นคง ใต้สำรับว่าอย่างไร รักใหม่ บทใหม่ เริ่มต้นใหม่ คนเก่ามาเริ่มต้นใหม่ หรือคุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อะ กับคนใหม่ มีคนที่เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณอะไพ่ บอกว่าเป็นได้ทั้งคนเก่ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณ รักบทใหม่ หรือไม่ก็เป็นคนใหม่นะ เขาจบอุปสรรคปัญหาอดีตเขามาเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือคุณจบมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยู่ที่คุณ แต่ความรักนี้ต้องมีความยากลำบาก มีอุปสรรคปัญหาก่อน ถึงจะเข้าใจ ถึงจะสำเร็จสมหวัง เพราะปัญหา ทำให้ความรักนี้สมหวัง อุปสรรคอะ ทำให้เข้าใจหัวใจคุณเอง เขาเข้าใจหัวใจเขา